เลาะชมธรรมชาติ เลาะชมของขายตามข้างทาง เลาะชมตัวเมืองปากเซ เลาะชมทิวทัศน์ธรรมชาติของวัดภูสะเหล่า ตำนานฮักสามเส้า สบายดี ไปพี่น้อง อี พี นี้ปากเซแขวงจำปาสัก มื้อนี้เปิ้นได้มีโอกาสพาพี่น้องมาเลาะชมธรรมชาติเนาะ ของภาคใต้สปป.ลาวเฮาพี่น้องนั่นก็แม่นแขวงจำปาสักเฮาเองเนาะ ปากเซก่อนไปเฮาก็แวะเบิ่งแวะชมก่อนว่าแถวข้างทางมีชาวบ้านเพิ่นได้ของมาแล้วเพิ่นสิมาขายตามข้างทางเนาะ เวลาคนสัญจรไปมาเพิ่นก็จะแวะซื้อไปฝากพี่ต้อนน้องหรือว่าซื้อไว้กลับเมือกินอยู่บ้านอยู่เรือนหรือซื้อไปปล่อยไปทำบุญนั่นเองเนาะพี่น้อง ตลาดนี้เอิ้นอีกแบบก็เป็นตลาดป่าเนาะ เพราะว่าของกินธรรมชาติหลายแล้วก็มีของป่า มีพวกหอยหอม พวกกบ พวกเอี้ยนเนาะ แล้วก็ปลาจิบอกจิโปมนี่แหละพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นจิหล่อเนาะ แต่ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าจิโปม กบแม่นเพิ่นสิขายเป็นคุเนาะพี่น้อง คุละซาวพันกีบ ถ้าเป็นเงินไทยก็แม่นคุละสี่สิบบาทเนาะ ส่วนพริกมันเทียนบ่หรือเป็นหมากส้มมอแม่นเพิ่นขายโตกละสิบพันเนาะ สองโตกสิบห้า ก็สิประมาณซาวอั่นห้าบาท สามสิบบาทแม่พี่น้อง ประมาณสามสิบบาทเนาะ สิบห้าพัน หมากเค็งแม่นเพิ่นขายมัดห้าพันกีบเด้อ ที่พี่น้องเห็นเป็นพัวหมากน้อยๆน่ะแม่นหมากเค็งเนาะ สำหรับอันติบข้าวหรือว่าของนี่แม่นชาวบ้านเขาเจ้าเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็เอาออกมาขายอยู่ตามริมทางเนาะ เพราะว่าเส้นทางนี้คนสัญจรหลาย เพราะว่าทางภาคใต้นี่หม้องท่องเที่ยวหลาย บ่ว่าจะเป็นวัดภูจำปาสัก หรือว่าวัดภูสะเหลาเนาะ หรือว่า น้ำตกผาสวม น้ำตกอันผาน้ำย้อยเนาะพี่น้องมีหลายแฮง แต่ว่ามื้อนี้เปิ้นสิพาพี่น้องไปวัดภูสะเหลาเนาะ หลังจากเราซื้อของแล้วเราก็สิเดินทางเข้าในเมืองปากเซกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาฮอดในเมืองปากเซแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิเดินทางไปวัดภูสะเหลาเลย พี่น้องเห็นบ่ที่แนมไปเห็นนั่นแม่นโรงแรมแกนเนาะ อีกภาคพังของโรงแรมแกนก็สิมีเรือนนั่นนักธุรกิจสาวเนาะพี่น้องหลังใหญ่ๆแม่นเรือนแม่ดาวเฮืองเนาะ เจ้าของกาแฟดาวเฮืองพี่น้องนี่เห็นบ่สำละสว่างเลย อีกพังเบิ่งนี่แม่นโรงแรมแกนเนาะ โรงแรมแกนนี่ก็เป็นโรงแรมที่ใหญ่ในปากเซนี่แหละพี่น้อง แล้วจะข้ามไปอีกพังแม่นอันวัดภูสะเหลาเนาะ ภาพที่พี่น้องกำลังเห็นนี่ก็แม่นขัวปากเซเนาะพี่น้อง ขัวข้ามระหว่างปากเซกับอันข้ามไปหาวัดภูสะเหลา แต่ก่อนนะบ่มีขัวเนาะ ตอนเปิ้นมาตอนยังน้อยนะแม่นได้เอารถขวมใส่บัก บักลำใหญ่ๆเนาะขวมไปหาวัด มันสองภาคพังเด้พี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นพัฒนาหลายเพิ่นเฮ็ดสร้างขัวขึ้นมาแล้ว แต่ตอนเปิ้นยังน้อยๆนะแม่นขวมบักเนาะ พี่น้องเห็นบ่วังหนึ่งนี่คนที่เพิ่นย่างนะแม่นเพิ่นย่างขึ้นภูเพิ่นย่างไปออกกำลังกายชาวบ้านแถวนี้แหละ เพิ่นแข็งแรงแรงขนาดพี่น้อง ภูสูงสูงเนาะย่างเพิ่นน่ะย่างขึ้นแต่เพิ่นน่ะขี่รถอ้อมขึ้นเพื่อสิฮอดวัดก็ยังเมื่อยแล้ว เพิ่นนั่นย่างขึ้นโอ้ยอมรับเนาะเพิ่นแข็งแรงคักพี่น้อง และนี่ก็แม่นนั่นก่อนเฮาสิขึ้นไปนี่สิมีร้านค้าหลายอย่างเนาะสิมีร้านกินดื่มหานั่งชมวิวหรือว่าร้านกาแฟเนาะสามารถซื้อขึ้นไปกินทางเทิงได้หรือว่านั่งกินก่อนจะขึ้นไปเนาะนี่แม่นเปิ้นครับย้อนสอนมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดยตรงเลยเพราะแต่ตะบิดน่ะแล่นผ่านขึ้นไปแล้วแล้วกลับมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะบัดนี้เราก็เดินทางขึ้นมากันเลยพี่น้องขึ้นขี่ตามเส้นทางขึ้นมาเลยอ้อมภูขึ้นมา จนมาฮอดวัดเทิงวัดเนาะเพราะว่าวัดนี่จะอยู่ทางเทิงพี่น้องแนมลงไปนี่เห็นเบิดเลย พวกขัวหยังหั้นนะวิวทิวทัศน์งามงามเนาะและเข้ามาในตัววัดนี่พี่น้องเห็นบ่พระพุทธรูปหลายหลายเนาะเพิ่นจะวางไว้ให้พวกเฮานี่ไปสักการะบูชาเนาะพี่น้อง อันพระศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮาเนาะเฮาก็กราบไหว้ก่อนมาฮอดกราบไหว้แล้วนี่ก็แม่นแผนที่เนาะพี่น้องแผนที่ที่อันเพิ่นจะบอกแหล่งท่องเที่ยวของนครปากเซมีหม้องใดแน่เพิ่นบอกทุกจุดทุกบ่อนเลยพี่น้องทุกๆหม้องที่มีอันการแหล่งท่องเที่ยวหั้นแหละ แล้วก็เส้นทางมาวัดภูสะเหลาเพิ่นก็บอกละเอียดไปเลยเนาะเพิ่นก็ได้ถ่ายไว้เผื่อผู้ใดที่อยากมาแล้วบ่รู้จักทางมาก็สามารถเบิ่งผ่านคลิปวิดีโอของเพิ่นได้เด้อพี่น้อง และเฮาก็สิมาเล่าตำนานฮักที่ที่เพิ่นเว้าว่าแน่นอนเนาะวัดภูสะเหลามีที่มาที่ไปเนาะ ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าให้ฟังแต่กี้เนาะพี่น้องฝั่งหนึ่งจะเป็นภูมะโลงเนาะพี่น้องและอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นภูบาเจียงและขันกลางนี่แม่นวัดภูสะเหลาหรือว่าว่าเพิ่นเอิ้นอีกชื่อว่าวัดภูสะเหลาเนาะพี่น้อง
แต่กี้แต่ก่อนมีบ่าวสาวคู่หนึ่งเนาะ ผู้ชายชื่อว่าท้าวบาเจียง ผู้หญิงชื่อว่านางมะโลงเนาะพี่น้องเพิ่นได้มักฮักกัน ตกลงปลงใจว่าให้บ่าวบาเจียงนี่มาขอเนาะพอฮอดมื้อหมั้นหมายบ่าวบาเจียงได้เดินทางมาขอสาวมะโลงเนาะแต่ถูกสาวมะโลงนี่ปฏิเสธเพราะว่าสาวมะโลงนี่มีคนฮักคนมักอยู่ในใจอยู่แล้วชื่อว่าท้าวจำปาเนาะพี่น้องเฮ็ดให้ท้าวบาเจียงนี่เสียใจอย่างแรง เสียใจแรงพี่น้องสิกลับเมือบ้านแต่ก่อนกลับบ้านเพิ่นก็มาทำใจอยู่หม้องอันวัดภูสะเหลานี่แหละ เพิ่นเอาของที่เพิ่นจะเอามาขอน่ะเป็นเหล้าไหไก่โตเนาะมาเทสะลงนี่เลย มากินมาเมาอยู่นี่เพิ่นก็เทสะลงนี่ก็เลยมาเป็นที่มาว่าวัดภูสะเหลาแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นมาเปลี่ยนชื่อว่าวัดภูสะเหลาเนาะอันนี้ก็เป็นตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าให้เพิ่นฟังหลายหลายพื้นที่ก็เล่าอีกแบบหนึ่งเนาะอีกพื้นที่ก็เล่าว่าสาวมะโลงนี่ถูกบังคับให้แต่งงานกับบ่าวจำปา แต่พออั่นสาวมะโลงนี่ทำใจบ่ได้บ่ออกแต่ห้องบ่กินข้าวกินน้ำเลยได้เสียชีวิต พอบ่าวบาเจียงรู้ข่าวว่าสาวมะโลงเสียชีวิตบ่าวบาเจียงทำใจบ่ได้เนาะก็เลยมาสะเหล้าลงนี่กินเหล้าเมาสะเหล้าลงนี่และเกิดเป็นวัดภูสะเหลาเนาะ
แต่เรื่องเล่าบางพื้นที่พื้นที่ใดจะเป็นความจริงนั้นเปิ้นก็บ่รู้เนาะพี่น้อง อันนี้เปิ้นก็เว้าตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าให้เปิ้นฟังเนาะเปิ้นก็เลยหยิบยื่นเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องให้ได้ฟังนำกัน ถ้าเปิ้นเว้าคำใดบ่สุภาพ ถ้าเปิ้นเว้าคำใดผิดพลาดไปเนาะเปิ้นก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องอยู่หม้องนี้เลยเด้อ
สำหรับคลิปเฮามื้อนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก่อนไปเปิ้นขอฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเปิ้นเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อทุกคน บ๊ายบาย